အလိုမင်္ဂလာပါ WiFi 936ရော့အောင်မြင်စွာကျင်ပါပြည်စီတော့ပါပြီအောင်မြင်စွာကျင်ပါပြည်စီဒီနေ့အများအနောက်ကတက်တင်တယ်လာတယ်အဲ့ဒါကြတော့ဂိုင်းလူကြီးကိုဂိုင်းလူကြီးကိုဝေဖန်တဲ့တက်တင်တယ်မှာဒုလဆောရရောထန်ခြေမနွန် 我参加台你去送票车卡都带不着，的不会没交片的。BC, 的都不落晚饭了，说来就来，就吃到几啊！哎，你晚饭呢，都吃嘛？太发达都要包围身边的。到时呀，到托了你发展才，都要是弄完了，各困难消了的话，哎，不嘛，没就是不我了。太发达都要。 错了，不，杨某嘛哪有错咯？他那我和你那挂了嘞，人家人家白某某，他那白某挂了，人家发的哦，而且而且呢和而且呢和阿斯拉教个，我来练嘞，练嘞咩嘞嘞，人家发的重要的。 java so le taw b lo thoe b lo sa to wa le ti tin le al me 55 ta sia taw say ya le control ni ka le kam kaung sa na be che di ja wa lo bor naw okay ta ba le le mo bor ga ro tha ba le dai ko b lo we khan le soa chan na te che ji ya du ba le pyo taw le soa ดูดูมานิดหน่อยไม่ได้ว่าขาอตัดสินการตัดสินแค่แค่บางจังหวะไม่ใช่ว่าเอ้ยคนไทยแพ้แล้วไม่ใช่นะไม่เกี่ยวข้องนะใครแพ้นะผมไม่รู้หรอกแซมผมก็าจะรเราได้โซได้โซเป็นเช็านะโอ้จะชุดนี้นียมาเบบว่าโอ้ไดูเส้อเส้อนั่นนายตัวนั้นมาใส่หรอกดูะไปดูเสื้อไปตูนั่นนายไมาใส่หรอก็ตัอาจะรอ โอ้ได้ชอบแต่ใชกว่าจะเจียวผมคิดว่าเอ้ยอย่างคิปบ็อกซิ่งผมก็พอพอพอมีอยากคิปบ็อกซิ่งนะปะแต่คลิปบ็อกซิ่ง,งไม่สามารถตีเขาได้เลยเหรอผมก็มอยากรู้ตรงนี้หนึ่งนะคิปบ็อกซิ่งตุดใจจะรักคิปบ็อกซิ่งคิปบ็อกซิ่งอ่ะดูใจโไมีอะไรอะไรตีจินเนี่ยติงไม่สามารถตีเขาได้เลยเหรอผมต่อยกับเทนชินถอยกับคนนู้นคนนี้ ไอต่อยรายการนู้นราการนี้ผมก็ว่าเอ้ยมันสามารถตีได้แต่แค่รอแค่ไม่เขา้ามีสายเข้านิดหน่อยครับคุณน่าติดกรจตัวติ้เชนอะไรทบุรุติเชียอะไรจะเปไฟตาเลยชาปุสิบป่วยทบุรุดูตายเลยย่าเลยนะอาจารยาะอาจารย์ะชอบพี่รดูเรไอ้เรื่องข่าเราไม่เายเราที่บางปนะบางครั้งก็

แล้วก็ประการผมคิดว่ามันก็ต้องมีการฝึกฝนมาในเท่าเท่าเดียวกันพี่นี้ต้องไปตามกันนะต้องต้องเข้าใจนะดูไดรลูเจียลและไดร์ลูเจียลและเตียงอาร์โรเอลเนโอซิเนตเต็งลาผมเฉลี่ยอะไรนะผมไม่ได้อะไรไม่ใช่ไม่ใช่มวยผมไม่ได้หรอกแต่มันมันหลาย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 นัดหลายหลายนัดรายการจัดออกมาดีมาก แต่หลายๆนัดบางจังหวะผมคิดว่าเอ้ยกรรมการตัวบนน่ะคุณต้องสำคัญกว่าที่เพื่อชุดอะไรเพื่ซีเซนาอย่างกาวลยไรชุดเพื่ออะไรเออเช่นบอกว่าโลยีอย่งยี่จีอะไรอะไรตัวอื่นๆอย่างเช่นนักมวยโดนจับขาโดนต่อยอย่างเงี้ยมันแรงหนักหน่วงอ่ะมันขนาดไหนหรือนักมวยติ้งตัวไปเนี่ยกี่วิกว่าเขาจะลุกขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วแต่กรรมการจะกําหนดควรนับไหมถ้าถ้าเชือว่าแกฉชื่อวาแกไมรูแก่ม่รูตแกไม่รากูโทรเองเดี๋ยวเลี้ยจ่จไปเปเนนมันเนีป็นสักแค่มาไม่สี่ขยาย้ยเรที่ติดตัวจริงก็โดนป้างแล้วก็ลุกขึ้นมาเราจะไปนับเขาไหม ที่เราโชว์ตวไปแล้วที่ไปเล่นจาไปเป็นทายตัวอเมสิยินมาแลวตีจินตัวมีก่อ่าหรอเอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างตีเขาคิมบุกซิ่งผมไม่ทราบขนาดนั้นอาจจะเป็นกฎกติกาของกรรมการหรือยังไงผมไม่รู้แต่ผมได้รู้ได้ที่บองวิซสิ่งอี่ให้เราเจอตรวตุ่ตีหอเทคโนโลยีอะสมัยเชะมาเน้นอะ ถ้าเท่าที่ผมชกมาสามารถยกแทงเขาได้ตีเขาได้แต่สําหรับวันนี้ครูพี่อาจารย์ฉายคือคือห้ามห้ามหมกเข่าเลยคือหัวเข่าคือต้องตัดจะตุดโชว์เเพื่อนวา่าดูใต้รลยยากเลยเพื่าลจะโอ้พัดชชายกูเพื่อนว่าแต่ถ้าตาแล้ววาดูไม่ใต้เลยเพื่อเจอจริงไหมถ้ทิ้งอ่ะผมก็งงว่านักมวยมันก็ต้องมีหัวเข่าอืมแค่ยาแลาะเอาเลยยาแลาะเอาเลย โอ้ไฟตาเนี่ยดือเขาเชี่ยวมากยในมุมผมนะไม่ชอบแค่เลื่อนผ่านในัวม,ม,มนมไม่ไมอะใจแ <ใจ S 2> ล<ป>้ว่กไม่ได้เก่งหรอครับเออแล้วก็ลูกนับกรรมการควรคิดว่าสมควรนับไหมหรือว่าไม่นับในการเตือน,นในเยีย่ห้ได้เช็ดเลยตกวได้รจี๊ยวละจียาวละ เตือนขนาดไหนเราเตือนที่เปียบเลยตัวบนมันสําคัญนะตัวบนมองเห็นกว่าอ๋อเพราะว่ยืนอยู่ด้วยกันนะสามคนนะคนถามว่าสามคนยิ้งยิ่งเนี้ยติดเชือกบ้างติดมุมบ้างบางทีบางจังหวะโดนจริงเปล่าโดนไม่จริงเปล่ากูก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวก ah enfin ูเองสิวันนี้พี่เพชรนงอ่ะนี่ตัวอจะได้อ๋อาได้รู้ใจย่าเยจีเลยไฟไปตอนเดดดามากันในบาร์เร่เราเนี่ย နေပါဗျာနေဆုံးဖြတ်မယ်တဲ့အဲ့ဒါတွေ။သူပြောနေတာကတော့အဲ့ဒီတစ်ချက်ကလည်းဟိုနည်းလေကောက်ထော်ရနီကောက်ထော်ရနဲ့အဆလာကျော်တဲ့ကောက်ထော်တွေထိုးတဲ့ချက်ပါ။အဆလာကျော်ကငှက်ဝါပြီးတော့ဟိုနေပါတဲ့အဲ့ဒီချက်မှာဒိုင်လူကြီးကအပွားဒိုင်လူကြီးကအားဒိုင်လူကြီးပြန်မေးတယ်ပါ။အဲ့ဒါတွေသူတို့ရောတိတ်ပြီးတော့မကြည့်ဘူးပေါ့။အဲမမမမေးသိမှုတဲ့သူအဲ့ဒီမျိုးကြီးရွယ်ပြီးသူပြောတော့ คือบัลลังก์อาจารย์ของคิกบ็อกซิ่งเนี่ยผมอยากถามว่าเราสามารถตีเข่าได้ไหมพี่ชายอ่าพี่พิ็นต้นงคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยให้น้องหน่อยเพราะผมเองผมเต้าเต่าที่ผมชกมาไฟเด็งชินก็ใหญ่ผมก็ต้ว่าไม่เองมันตีเข่าผมไม่ได้เอาตีหน้าตีท้องคืออ่ะมันก็ตีเข่าอ่ะเราตูดต็จชินอาจ้ะเราตูดพูดเต็งชินแล้วเพื่อเพื่อเพื่อจีเลยเว้ยพี่เป็นต้นงเลยมาดูคอมเมนต์ในยี่หาน่ะ ถูกตั้ลม่อยาหัวล้านที่จริงเออส่วนเจ้าเสือใหญ่เจ้าเสือใหญ่แเจ้าเสือใหญ่ก็ทั้งทั้งอ่ะอย่าว่าจะเจ้าเสือใหญ่เลยคือมันมันก็มีวิธีของของรูปแบบของทางรายการเ็าให้คะแนนอยู่แล้วผมก็เพไอ้ตรงนั้นเราเราเราไม่รู้ไม่รู้ใสะ แต่ถามว่าอย่างข้องกรณีเตะไปแล้วก็งอขนาดนั้นน่ะกรรมการต้องไปคุยกับเขาหรือว่าควรนับเขาเดี๋ยวเราจะก็เสียใจเราแตนุแตนจญาตแม่เป็นสนิทเดชีบเราเดี๋ยวก็โทนิจ้าเราก็โทนิการทุลัยติเชก่ะแล้วก็โกมารอะไรอัสละจะโกมารใช่ไหมแตนุญาตสมแพ้่ัมงละโอออาลุนสกับ อ๋ออ๋อไดลูจีก็สกัดตัพี่วานมาไดลูจีไดลูจีอ๋อไดลูจีตอนมีเรื่อมีเรือวะอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งประเด็นติ่เชื้วันนี้เราเห็นคือกรรมการไปคุยกับเขาพี่วันจะร้องวันนี้พี่อาจารย์ตุ๊ดเป็นอาจารย์ไดลูจีอพราะ่าไดลูจีอ๋อูกไปขับไปครับผมเม่พี่น้องไอ้ผมไอ้ือมวยชกกันสนุกมากรายการจัดทุกคู่แบบโอ้โหคือคือคนจัดแบบ จฉลย์ยคือบอสชาติก็จัดได้สุดยอดทางในการวันได้สุดยอดมากแต่บอสชาติแต่ติดแค่เดียวเ้าลูตดสิงบนเวทีเท่านั้นไม่ได้ว่าอาจารย์ไม่ดีอาจารย์ดีแต่บางสิ่งบางอย่างอาจารย์ควรควรตัดสินใจด้วยตัวเองก็ร่ะก็ราเทคโนโลยีมาเก้าละโยรามเ้าบูเลยก็ร่ะเราจะชุดนี้อะไรใจลทคโนโลยี အပေါ်ကကိုဆုံးဖြတ်ချက်ချရမှာပေါ့တဲ့အဲ့ဒီတစ်ချက်ကအေးโอเคဒါကတော့တို့ဆန်ကျော်လားကျော်ထားတာလေးပါတစ်ကျင်တာတွေဒီမင်းတော့ဒါပေမဲ့ဒိုင်လူကြီးကပြန်ဒိုင်လူကြီးကဒီနေ့မှစစတိတက်ပြတင်လာတယ်ပါသူစုတ်ချက်အမှန်ကန်တဲ့ဒိုင်လူကြီးဟို නේ အဲ့ဒီနေ့ကဒိုင်လူကြီးပွဲကန်တာ เชฟก็กูไปแล้วสิแต่ตะหยอดเด้จาลูจีสแตนลาเด้อก่อตะว่าตู้ซอฟแฟ่แฉ่มันเลยเอ๊ะออลโทนี่แกนแท้ๆแฉ่ตะหยอดยกไปแล้วโหอัสลอจ๋อโง่ง่อว่าแฉ่อ่ะเลยอะล่ะจาลูจีกะจาลูจีอ่ะตุ๊บ่าแล้วตุ๊ 我送漂亮的阿丹出去呢，嘛倒霉了嘞。OK，俺的美国来的亲戚们，俺的阿斯拉叫气大的气嘞，一他妈是一定啦，没一定不啦。那么那 TV，那么我话不着啦。 မတလူကြီးရယ်ဟိုဗျချားတလူကြီးနဲ့ပါမဲတယ်လေအဲ့ဒါကသူတစ်ကျင်တယ်ဘာအစာနဲ့ပြင်ကျင်ဘယ်လိုချက်သားလဲဆိုတော့တောဘာဒုတဲ့တဲ့ချက်အမှသူဘာကြည့်လို့ โอเคดาดีละบ่เวะอกุติชูนี่จารย์เจ้าเนี่ยฉิญนิโกเรอเมญจ่ออะมาสินยีตึนล่ะบ่ยีตึนล่ะเจ้าอเมญมาတော့บ่ยีตึนบ่ țin ล่ะเวก่อบาผิดเวะเจ้าเล่จะดาเวถะเนเลยสร้ดะญูบ่တော့อ่อหรอโอซ่าจ่อเล่จะดาแล้วบ่ผ่ออะจิฉิกา ແລະຈາກລະမဟုတ်ဘူးအခုอ่ะအဲ့ဒီကေစာရပေါ ओ, ်တော့ဆိုတော့ဒိုင်လူကြီးတော့ဒိုင်လူကြီ ओ, းတော့စတင်ရတော့ကဘာသူမဘူးတဲ့အဲ့ဒီစုံဖြတ်ချက်ကဟောဒီချောအခု online မှာရရံပွားတယ်တကွာဒိုင်လူကြီးဒိုင်လူကြီးအဲ့ဒီစုံဖြတ်ချက်တွေမကောက်ပါလိညာလေးတွေဘောတော့โอเคကျွန်တော်မြင်ရတော့ဒိုင်လူကြီး စောင့်ချက်မှလာနမမူလာချက်လောက်ကြီးလာပြပါကောမန့်မှာဘယ်လိုထံကားတော့ဒိုင်လူကြီးကိုဝေဖန်လိုက်ပါဘာဖြစ်လို့နေကိုရမ်းဆောင့်ချက်တာလဲဘာဖြစ်လို့အမအဒိုင်လူကြီးသွားမေးရတာလဲဒီချက်သူထိုးအကလို့၆ပြောရရင်သူထိုးလာတဲ့ပွဲတိုင်းမှာသူဟောဖတ်ချချိုင်ပွဲတွေကိုကစ်ပေါက်စင်อ่ะသူတိုက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမျိုးချော့ပြီးဂိုင်ပြီးသူလုံးရအောင်ဇော်ရ အဲ့ဒီတချက်ဟိုသူဖတ်ချင်ချာဒုရဒိုင်ရတတိပြေးရများတယ်တကယ်။ဒါကခုနကတို့သိကျင်တဲ့အဲ့ဒီတချက်အဲ့ဒီပောက်ထန်နီထိုးသားတဲ့ချက်ဟိုမှာငှောက်သားတယ်။ငှောက်သားတယ်ဒိုင်လိုချင်းပါခိုကုတ်ပါကုမစောင်းဖြတ်လို့ပါဘာဖြစ်လို့အာဝတိုင်လိုကြီးပါမေးရတာလေ OK，大家 wifi 呢，都是炒皮皮打的，就这打的，不会比着皮皮打的好了不？姐妹，可惜，我到家里啊，炒蛋的你完了，就我他们吃不下去，单打炒蛋的不啊。单打这个都这不罗么？姐姐的，这个小的，我老婆奶大了就？ 俺老家了，都了俺那不吹不，Used、可可可那老他家了，都了太白山那那那那家了，就那把俺晒红的，就那家了不？俺那年就那把俺晒红的，那都俺他们俺那晒的都单脱了的，单脱了的不？我要俺鸟了，的多要到家那鸟归家了，俺坏的坏归家了。 ပါတယ်အမဆဲတို့တို့။အမအမပွဲကြည့်သားတော့အမတတားကြတော့။ဟို၊ကွေထဲအတိုင်းပဲကွေထဲအတိုင်းပဲပုံမြင်လို့တော့ဟိုဆိုရှယ်မီဒီယာဟာလေဟိုဘယ်မှမဆိုင်ဘူးတဲ့ဒီမှာ။ကွေထဲအတိုင်းသူ့အနိုင်ပေးလိုက်တော့သူလည်းအဲ့ဒါပဲသူနင်းတော့။အဲ့ဒါပဲသူစိုက်တယ်။ရှေ့တော့ကဒီဆိုရှယ်မီဒီယာတွေက

啊，库里 wifi 了都在吵架了，啊 <matte>，当然出来了，阿拉叫他来帮我一下，不啊，OK，伢都罗汤不表啦，哦，罗汤不买，你告诉了你呢？阿是辣椒呢啊，买新鲜定了，没几天了，几块钱一包 o k အစလုံးကျရှုပဲတော့ကျေစူရံတင်ပါတယ်